นาคบาศล้านนา เครื่องรางชั้นสูงที่มากด้วยตำนานศรัทธาและภูมิปัญญาโบราณ ตามคติความเชื่อ นาคบาศคืออาวุธของอินทรชิตสอนที่เมื่อถูกยิงออกไปนาคจะออกมาพัน รัดศัตรูจนไม่อาจดิ้นหลุดได้ จึงถูกนำมาสร้างเป็นเครื่องรางแห่งอำนาจ และการปกป้องภัยในดินแดนล้านนา ลักษณะของนาคบาศล้านนามักทำเป็นวงกลม หรือวงรีคล้ายงูกินหางบางชิ้นมีนาคสองถึงสามตัวพันกันอย่างซับซ้อนหัวเป็นพญานาคแสดงอำนาจมีเขี้ยวแววตาอันขึงขัง วัสดุที่ใช้สร้างมีทั้งหินหยกไม้แกะสลักและโลหะ โดยช่างฝีมือพื้นบ้านล้านนาหรือที่เรียกว่าหมอเมือง ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาการสร้างต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคน พุทธคุณของนาคบาศมีตั้งแต่เมตตามหาเสน่ห์โชคลาภคุ้มครองป้องกันภัย และเสริมให้ค้าขายรุ่งเรือง ผู้ครอบครองจึงเชื่อว่าจะมีทั้งความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต จุดเด่นสำคัญอยู่ที่ศิลปะล้านนาโบราณ ซึ่งอ่อนช้อยแต่งดงามงานทุกชิ้น ทำด้วยมืออย่างประณีตสะท้อนทั้งพลังและความศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกัน ความนิยมในปัจจุบันนาคบาศล้านนาถือว่าหายาก และเป็นเครื่องรางเฉพาะกลุ่มราคาสูงถึงหลักแสน จึงได้รับการแสวงหาจากนักสะสม โดยเฉพาะสายเหนือ ในคติพุทธวงกลมของนาคบาศยังสื่อถึงวัตตะ คือความไม่สิ้นสุดหมายถึงการชนะอุปสรรคทุกอย่างความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีวันหมดสิ้น นาคบาศล้านนาไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครอง หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาภูมิปัญญาและพลังอำนาจที่สืบทอดมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน